สวัสดีครับผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับทุกท่าน หลังสงกรานต์นี้ยาวๆเลยครับรถสวยๆมีอีกหลายคันรอให้ทุกท่านจับจองอยู่นะครับ วันนี้ก็นำเสนออีกคันนะครับเป็น Toyota Vigo สองจุดเจ็ด เบนซิน ซี เอ็น จี โรงงาน Smart Cab เปิดได้ ราคาแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สุดยอดไหมครับเชิญชมเลยครับผมอ่ะ คันนี้มาด้วยนะครับสี บอลทองนะครับ แถวบ้านเขาเรียกว่าสีรับเงินนะครับกระจังหน้าโครเมียมครับผมนี่คันนี้ก็เป็นรถ turn เข้ามาเหมือนกันนะครับยังไม่ได้เก็บงาน อยากให้ทุกท่านชมภาพแบบ real ๆไปเลยนะครับเดี๋ยวเชิญชมด้านข้างครับไป นะครับ เป็นหน้าแชมป์นะฮะนี่หน้าแชมป์นะครับ นี่ได้ล้อเดิมโรงงานนะครับยางก็โอเคเลยนะครับ ส่วนสีตัวรถนะครับสีสันสดใสทั้งคันแน่นอนนะครับ นี่กระจกนะครับมีไฟเลี้ยวออกที่หูด้วยเดี๋ยวเชิญชมภายในรถเลยครับไป อันนี้นะครับได้ด้วยเบาะหุ้มหนังนะครับ โอ้โหเปิดแคปได้ด้วยนะครับใครจะใครจะพาแม่ไม้ไปเที่ยวนะครับ พาได้หมดหมู่บ้านแน่นอนนะครับผมนี่คันนี้ภายในสีดำภายในสวยสะอาดครับเลขไมล์แค่สองแสนกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะครับผมนี่เปิดได้เลยนี่เปิดแล้วยืนกลางแขนนะฮะคุณจะรู้สึกว่าลมเย็นเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวเชิญชมห้องเครื่องเลยครับ ย้ำนะครับคันนี้ถังนะครับถังแก๊สอยู่บนกระบะเลยนะครับ แทนแทนแทน นี่เลยครับผม ห้องเครื่องนะครับย้ำเป็นเครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซินนะครับตัวนี้ติดแก๊สนะครับ ซี เอ็น จี โรงงานนะครับผม ท่านใดต้องการประหยัดน้ำมันนะครับบอกเลยมาทางนี้สุดแน่นอนนะครับนี่ ห้องเครื่องเดิมโรงงานนะครับน็อตไม่มีกระดิกนะครับผม นะฮะหรือใครจะเอาไปบรรทุกซื้อให้เมียน้อยก็ดีนะครับอ่ะซื้อให้เมียน้อยได้คันนี้นะครับ คันนี้นะครับ เป็นวีโก้แชมป์ปี สองพันสิบสอง ซี เอ็น จี โรงงานนะครับเราขายแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเงินสดลดได้นะครับหรือว่าท่านใดจะสนใจจัดไฟแนนซ์นะครับค่างวดอยู่ที่ สองพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับและก็ออกรถภูมินะครับออกรถศูนย์บาทแน่นอนนะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อทาง ไลน์ แอด เฟซบุ๊ก TikTok หรือ YouTube ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้กราบลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ